สวัสดีเด้อจ้า เอื้อย Tutaphafan จ้า มาค่ะ คลิปนี้เอื้อยนะพาเอ็ดอันเนี้ยจ้า เบิ่งอันคริสต์มาส คริสต์มาสเอาดอกไม้เสิร์ฟสิค่ะ มาเขาเพิ่นเอิ้น bloemstuk เนาะ แต่ว่าเฮาเอ็ดแบบง่ายๆ แบบสไตล์เอื้อยตุ๊กตาเด้อจ้าเด้อ อันนี้หั่น พอดีเอื้อยไปซื้ออุปกรณ์มีแต่ได้ค่ะ อันนี้ค่ะ อันนี้ก็ใส่แก้วเนาะค่ะเนาะ มีแก้ว คันบ่มีแบบนี้ก็เอาถาดธรรมดาก็ได้ค่ะ ถาดอันน่ะเป็นแบบกลมแบบเตอก็แล้วแต่สะดวกค่ะ แก้วนี่ก็นี่ค่ะ ใส่นี่ลงไปเลยนี่ แก้วก็รุ่นไล่ๆ กันก็ได้ หรือว่าน่ะเป็นรุ่นเดียวกันก็สะดวกค่ะ ตามสบาย บ่มีปัญหา แก้วนี่ก็เอื้อยก็ล้างเรียบร้อย แล้วก็เช็ดสะอาดๆ แล้วก็ใส่อันนี้ค่ะ แล้วแต่อุปกรณ์เนาะ แก้วใสๆ แก้วใสคือว่ามันสิมองทะลุสิค่ะ ถ้าว่าเอาแก้วสีก็ได้ค่ะ แต่ว่าต้องหาให้มันนั่น มันคล้องจองกันเนาะ มา อันนี้ที่เอื้อยมีอยู่นำเฮือนเอื้อย อันนี้ก็อุปกรณ์ก็มีน้ำจ้ะนี่ น้ำใส่ลงนำนี้จักหน่อยกะ แล้วก็ดอกไม้ ดอกไม้ แล้วก็ดอกอันนี้ค่ะ ช่วงนี้มันสิเป็นอัน เพิ่นสิขายเป็นช่อเป็นช่อเลยค่ะ มันสิช่วงอันคริสต์มาสเพิ่นสิขาย เพิ่นสิมาประดับสำหรับคนที่แต่งอันนำโต๊ะกินข้าวนำมัน ที่ว่าอยากโชว์สิค่ะ อันนี้ก็ซื้อเพิ่นมาเนี่ยค่ะ ซื้อเพิ่นมานี่จักเหรียญ อันนี้ 4 เหรียญ 4 เหรียญได้สามกิ่ง แต่ว่ามันตัดได้ค่ะอันนี้ แล้วก็ดอกกุหลาบอันหมด เพิ่นบ่ได้อันนั้น เอื้อยเลยเอาอันนี้มาค่ะ เอื้อยก็เลยเอาดอกอันทิวลิปมา ดอกทิวลิปสีแดงกับสีขาวค่ะ <coughs> โอ้ โทษทีจ้ะ แต่ว่าสีแดงนี่เอื้อยสิเอาไว้อัน เอื้อยว่าเอื้อยน่ะเซอร์ เอื้อยคิดว่าเอื้อยน่ะใส่สีอันนี้ค่ะ สีที่มันเป็นหมากๆ นี่กับดอกทิวลิปสีขาว คือเอ็ดแบบง่ายๆ สไตล์ง่ายๆ แล้วว่าเวลานะ เข้าอันช่วงมื้อคริสต์มาส เอื้อยจะน่ะเซอร์สีแดงอันแซมลงไปเสียค่ะ ลางเทื่ออันดอกทิวลิปขาวนี่เพิ่นสิอันพวกมันเหลืออยู่หลายมื้ออยู่เนาะจ้ะเนาะ คันไปเซอร์อันเทียเที่ยเดียว เพิ่นว่าบัดเฮานั่งอยู่นำเฮือนมัน เอ้า มันคือเก่าสินี่นะ ความรู้สึกของเอื้อยเด้อค่ะ อันนี้ก็คำว่าพ่อแม่พี่น้องว่า เออ ข้อยน่ะตัดเซอร์หมดก็บ่มีปัญหาเด้อ แต่ว่าอันสำหรับเอื้อยตุ๊กตานี่ พูดมันมื้อวันอันคริสต์มาสนี่เอื้อยจั่งเซอร์เอาดอกอัน จั่งเอาอันดอกสีขาวออกเนาะค่ะเนาะ แล้วเทื่อมัน ถ้ามันเหี่ยวก็เอาดอกสีแดงเซอร์แล้วก็แล้วสิค่ะ แล้วก็เซอร์ดอกอันนั้นแล้วก็แล้ว ดอกทิวลิปนี่ก็มีอยู่จักอัน เบิ่งนับเบิ่งนะ สอง สี่ หก แปด มีอยู่ 10 ช่อค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีอยู่ 10 ช่อ 10 ซอค่ะ แล้วก็อันนี้บ่ค่ะ กรรไกรก็ตัดแล้วบ่ มองที่ก่อน อันนั้นก็ได้ 10 ซอนี่ อันนี้เอ้ย อยู่บ้านเอ้ยนี่จ่ายเท่าเด้อ เพิ่นก็บอกว่ามันใช้ได้ฮอดวันที่ 25 พุ้นเด้ค่ะ เพิ่นก็บอกอย่างดีเด้ นี่ก็ อันนี้ก็ แต่ว่ามันก็มื้อสองมื้อหลังไปก็บ่เป็นเติเนาะจ้ะเนาะ อัน 10 ซอนี่ได้ อันขายอยู่เพียง 3 เหรียญ 49 เซนต์ค่ะ 3 ยูโรอยู่ 49 เซนต์ อันนี้ก็คือกัน อันนี้ 4 เหรียญพอดี มาค่ะ เฮ็ดแบบง่ายๆ สไตล์แม่บ้านเนาะค่ะเนาะ บ่ต้องไปเฮ็ดเยอะ เพราะอันลูกแก๊ส อันแก๊สมันบ่อนี่เอ้ยห้อยหมดแล้วค่ะ นำเฮือนเอ้ยนี่ วันนี้ก็แบบนี้แล้วบ่ค่ะ ใส่น้ำลงไป ลางคนมันก็มีอันน้ำตาลที่ว่าอันบีน้ำตาลที่ว่าบ่เฮอดอกไม้มันอันเหี่ยวเร็วเนี่ยค่ะ อันนี้เพิ่น เอ้ยนึกว่าเพิ่นใส่มา เอ้ยเพิ่นบ่ได้ใส่มา ก็อย่า ก็บ่ต้องใส่ก็ได้ เอาแบบง่ายๆ เนาะค่ะเนาะ ก็เทน้ำลงไปเลยนี่ค่ะ อ้าว น้ำน้อยก็อย่าไป น้ำก็ใส่ให้มันเพียงๆ กันเนาะค่ะเนาะ มันจั่งดูบ่อันเกะกะตาเฮา นี่ กะเอาได้จ้ะเด้อ แบบมันสบายๆ นี่ เออ ว่าพอดีแล้วนี่ค่ะ น้ำลงก็นี่บ่ค่ะ อันนี้มันเอิ้นอันเตอนี่ อันนี้เพิ่นเขียนว่าอีเลต เอานี่ค่ะ เอ้ยก็เบิ่งดีแล้วค่ะนี่ นี่ หมากมันก็เป็นสินี้ค่ะ ถ้ามันลงไปนี่ก็มันเหี่ยลงก็สินี้แล้วบ่ค่ะเนาะ เพราะว่าการแต่งอันนั้นเนาะค่ะเนาะ เฮาก็บ่ได้ทิ่ม นี่ก็เอาลงเลย เพราะว่าเอาทิ่มไป เฮาก็ไปทิ่มซื่อๆ แม่นบ่ อ่ะ นี่ จักนาทีแล้วสุเจ้า เพราะว่าเจ้าเนาะมันเหิงพอดีนี่เนาะ เอานี่ลงซื่อๆ อ่ะ เบิ่ง นี่ค่ะ เอ้ยก็นำมาตัดใส่ เอ้ยก็นำมา อันนี้มันหัก เอ้ยก็ออกก่อนดิ แล้วเอ้ยก็นำมาตัดนี่ค่ะ ตัดเป็นซ้อลง แล้วก็เอาลงนำนี้ ตัดเป็นอันซ้ออันนี้ลงแล้วก็เอ้ยก็เอาดอกไม้นี่ลงค่ะ เนาะ มาคำสั่งเอ้ยตัดก่อนจะน้อยมันน่ะหึงโพดแล้วมันสิเป็นรำคาญกันแล้วเอ้ยจังอัดอีกช่วงนึงค่ะว่าเอเอ็ดแล้วมันเป็นเสือเอ้ยตัดดอกไม้ซะก่อน แล้วก็อันนี้ลงแล้วจังมาเอ็ดพร้อมกันเนาะเอาแบบนี้เนาะเจอกันคลิปต่อไปจ้า อันนี้ก็การแต่งอันโซ่ดอกไม้แบบคริสต์มาสแบบสไตล์เอ้ย Tutaphafan แบบง่ายๆจ้ะ อุปกรณ์ง่ายๆบ่เยอะเด้อจ้ะเด้อมาเจอกันคลิปหน้าจ้า